สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพระเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือค่ะ กรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 11.9 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 9,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบทองคำสวยงาม ไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นพระพิฆเนศปางประธานพร เลี่ยมกรอบทองคำ 90% องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 19.06 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 9,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้มีรอยร้าวตรงกระจกนะคะ แต่สามารถเปลี่ยนตามร้านกรอบรูปทั่วไปได้เลยค่ะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาเป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบทองคำ 90% องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 17.1 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 12,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ไม่มีตำหนินะคะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะ เป็นองค์พญาครุฑกรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 21.1 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 15,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ไม่มีตำหนินะคะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งพุทโธ กรอบทองคำ 90 องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 36.6 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 23,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้องค์ใหญ่ไม่มีตำหนิ กรอบทองยกซุ้ม ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาเป็นพระพุทธชินราชองค์ลอย กรอบทองคำ 90 องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 18.9 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 14,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ไม่มีตำหนิ เลี่ยมกรอบทองคำสวยงาม ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาเป็นพระพุทธเอกนพรัตน์ ปีพ.ศ. 2538 เลี่ยมกรอบทองคำ 90 ยกซุ้ม องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 21.7 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อในราคาเพียง 28,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ไม่มีตำหนิ มีรอยร้าวตรงกระจกนิดหน่อยนะคะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นพระแก้วมรกตหลังพระนารายณ์ทรงครุฑ องค์นี้เลี่ยมกรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 16.56 กรัม วันนี้ขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง 12,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นพระพิฆเนศกรอบทองคำ 90 องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 9.7 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้กรอบทองสวย ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมา เป็นองค์ล5กรอบทองคำ90 องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 15.34 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 12,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้กรอบทองงานปิดหลัง ไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์นี้พระวัดบ้านถ้ำกรอบทองคำ 90% น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 23.1 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 12,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้องค์ใหญ่ไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์นี้พระไพลีพินาศกรอบทองคำ 90 งานทองปิดหลัง น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 17.8 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 18,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้องค์ใหญ่กรอบทองสวยงามไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์นี้พระปิดตาหลวงพ่อเพิ่ม กรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 13.2 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 12,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นหลวงปู่ทวดกรอบทองคำ 90 องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 14.2 กรัม วันนี้ปล่อยต่อเอาไปเพียง 14,850 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้งานกรอบทองยกซุ้ม ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นหลวงพ่อโสธรกรอบทองคำ 90 ลงยาหน้าสีเขียวมรกต น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 10.56 กรัม วันนี้พลอยปล่อยต่อเอาไปเพียง 10,500 บาทถ้วนค่ะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาหลวงพ่อโสธรกรอบทองคำ 90 ลงยาหน้าสีฟ้า น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 10.96 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 10,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้กรอบทองสวยไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาหลวงพ่อรุ่งกรอบทองคำ 90 มีฝังเพชรตรงขั้ว น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.10 กะรัต เพชรทั้งหมด 5 เม็ด กรอบทองคำชั่งรวมอยู่ที่ 13.46 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 18,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้กรอบทองสวยงาม มีงานฝังเพชรด้วย ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาหลวงพ่อสีกรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 11.2 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 9,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้มีรอยขีดข่วนตรงกระจกนิดหน่อยนะคะ แต่สภาพโดยรวมคือสวยงาม ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาพระปิดตากรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 9.65 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 9,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ท่านใดสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์ถัดมาเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2539 กรอบทองคำงาน 58.5% น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 16.05 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 6,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้เหรียญด้านหน้าเป็นเนื้อสีสามกษัตริย์นะคะ กรอบทองคำสวยงามไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นเหรียญสมเด็จย่าเลี่ยมกรอบทองคำงาน 58.5% น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 19.4 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 7,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้กรอบทองสวย ไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2539 กรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 18 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้เหรียญด้านหน้าเป็นสีเนื้อทองแดงนะคะ สวยงามไม่มีตำหนิ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ องค์ถัดมาเป็นเหรียญรุ่น9บุญฤทธิ์กรอบทองคำ 90% น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 18.7 กรัม องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 9,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้ท่านใดสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ องค์นี้ล็อกเก็ตอาจารย์กวงกรอบทองคำ 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 5.5 กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง 7,950 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ